สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านครับ มาพบกับผมอีกหนึ่งคลิป งวด วันที่หนึ่งกันยายน สองห้าหกแปดนะครับ สูตรชุดนี้เข้าตรง ที่แปดหกห้า เรามาชมดูก่อนนะครับ งวดที่แล้วเราจับผิดหลักนะครับแต่ก็ถูกสามตัวนะครับ ก่อนชมสูตรชุดนี้เข้าตรง ที่แปดหกห้าโปรดได้มาฟังคำเตือนกันนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบพระคุณนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะนำเลขหน่วยสิบนะครับเป็นเลขหน่วยสิบนะครับมาให้คุณได้ชมนะครับ บางครั้งนะครับเราจับพลาดหลักเพราะอะไรนะครับคุณครับ เอ่อนะครับตัวนี้รู้สึกจะเขียนเลอะไปหน่อยนะครับเอ่อหก สองกับหกนะครับเลขท้ายออกที่สองหกนะครับเราบวกกันได้แปดนะครับ เมื่อได้แปดเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาแปดไปบวกกับหกได้สิบสี่แล้วใส่สี่ สี่แล้วตัววิ่งคือห้านะครับเดี๋ยวอาจารย์ทำไว้กลัวจะท่านจะไม่เข้าใจนะครับ <laughs> ได้ห้านะครับงวดนี้นะครับที่มันออกอะไรครับตัวนี้ออกรู้สึกจะออกห้าแปดสองนะครับ แปดห้าสองครับเรามาดูเลขวิ่งเราเลยนะครับ เริ่มงวดแรกนะครับ ตัวนี้นะครับมันมันวิ่งมานานแล้วนะครับสามเนี่ยนะครับดูนะครับเราเพิ่มเป็นสาม เนี่ยคือเราบวกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะแบบเดียวกันนะครับและตัวนี้ได้สาม เนี่ยสามไม่มาเพราะยังไงนะครับเดี๋ยวจะชี้แจงนะครับคุณครับ เพราะมันเข้าสามหลักร้อยมาตั้งสี่ห้างวดนะครับ อ่างวดแรกเราได้สามนะครับเนี่ยได้สามแล้วก็มาดูสูตรที่สองของเราเราได้อะไรนะครับ เพราะมันเป็นหน่วยสิบบางครั้งเราจับพลาดนะครับหน่วยสิบมันอยู่ด้วยกันอย่างนี้นะครับดูนะครับเก้าเนี่ยมันมาอ่าสิบแล้วนะครับแต่หน่วยก็อยู่ในสูตรเดียวกันเพราะเราเดินมาสี่ สี่ตัวนะครับคือสี่หลักนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สองเนี่ยคุณครับเนี่ยสองนี่มันมาในหลักหน่วยนะครับบังเอิญหลักสิบมันอยู่ตรงนี้และตัวล่างเราได้อะไรครับตัวนี้เราได้เก้าเนี่ยคุณครับเนี่ยมันครบสามตัวแล้วใช่ไหมครับเนี่ยสาม สองแล้วก็เก้าทีนี้เราเราบิดหลักนะครับเราจับไม่ถูกนะครับงวดนั้นนะครับแต่แต่อาจารย์ถูกตรงหลายใบนะครับถูกตั้งห้าใบนะครับตรงๆกันนะครับสลาก เอ็น สาม นะครับ เนี่ยนะครับเนี่ยมันอย่างนี้นะครับแล้วมาดูท้ายๆนี่เขาจะออกแบบตรงๆเลยนะครับก็มันออกไปที่อ่านะครับตัวนี้เป็นหลักหน่วยนะครับเป็นหลักหน่วยตัวบนจะเป็นหลักสิบนะครับแต่บังเอิญงวดนี้ไปเป็นหลักร้อยเห็นไหมครับเนี่ย สาม เก้า สอง บางครั้งเลขมันสับหลักอย่างเงี้ยนะครับคุณคุณ <laughs> นะครับตัวนี้เนี่ยสามไม่มานะครับหลังจากที่สามเราวิ่งสามตัวเดียวเนี่ยท่านลองทำนะครับสูตรเนี่ยนะสามตัวเดียวมาตั้งสี่ห้างวดนะครับสี่งวดนะครับที่ออกทีนี้วิ่งขึ้นมาตัวบนนะครับเป็นสองอ่านะครับสองกับสามนะครับ อ่ามันออกตัวนี้สอง สองแล้วมาดูสูตรที่สองของเราได้ได้อะไรนะครับเลขสี่ตัวที่เราเดินมานะครับ เราได้สาม สี่ ห้า หก เนี่ยคุณครับ สามตัวนี้นะครับแหมเห็นไหมนะครับตัวนี้หลักร้อยตัวนี้ก็ขึ้นไปหลักร้อยอีกที่ไหนได้นะครับตัวนี้ยังหลักหน่วยคลองหลักหน่วยอยู่ใช่ไหมครับแต่เอาสี่ตัวนี้เพราะละสี่จากตัวไหนครับก็คือตัวนี้นะครับซึ่งขึ้นเป็นหลักสิบทีนี้มาอยู่ในหลัก หลักสิบนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย สังเกตให้ดีนะครับเนี่ยเลขเนี่ยตัวนี้เป็นหลักสิบตัวนี้ก็เลยกลายเป็นหลักสิบอีกนะครับก็เราเอาขึ้นมาตรงนี้นะครับเนี่ยมันก็ถูกแล้วเห็นไหมครับเนี่ยนะครับถูกเลยนะครับอย่างนี้เลย ทั้งที่เขาอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับเราเรานั่นนะครับเราก็จับใส่ไปนะครับมันมันรู้สึกมันจะสองตัวมาตัวนะครับตรงเนี้ย เนี่ยเราก็ได้สองมาเสียบมันก็เป็นตรงนะครับก็คืออะไรครับอ่าตัวนี้สี่นะครับเนี่ยกลายเป็นหลักสิบนะครับนี่เก้าหลักสิบแล้วก็มาสี่หลักสิบทีนี้ก็จะสับหลักแบบไหนนะครับก็ดูนะครับแล้วก็ได้ตรงนะครับตัวนี้อ่าสองกับสามตัวนี้เป็นหลักร้อยใช่ไหมครับเนี่ยมาหลักร้อย นะครับก็คือออกที่สาม อ่าขออภัยครับสองครับเลขสองอ่าสองนะครับสอง สี่หกอ่านี่นะครับยังไปละเมอตัวนี้นะครับพอทำสามสามออกจนเราละเมอเลยนะครับสองสี่หก อ่าแล้วมาดูงวดถัดมานะครับทีนี้เข้ามาตัวเดิมแล้วนะครับเนี่ยสอง เนี่ยคุณครับเนี่ยสองเนี่ยทีนี้สองนะครับมันจะไปออกตัวไหนครับคุณสองมันก็อยู่ในหลักสิบทีนี้ไม่ได้อยู่หลักร้อยแล้วนะครับมันออกที่สองสี่นะครับอ่าแล้วก็มาดูตัวล่างของเราเราได้อะไรนะครับหนึ่ง สองเนี่ยดูดูทางวิ่งของเขานะครับคุณครับเนี่ยสี่เห็นไหมครับแล้วก็มาสองเนี่ยนะครับอ่าเดี๋ยวปากกาแดงวงก็ได้นะครับ สามสี่เนี่ยเราใช้ตัวนี้เป็นตัวตัวยืนใช่ไหมครับแล้วมาดูตัวล่างเราได้อะไรครับ สองเนี่ยคุณครับเห็นไหมเนี่ยหลักสิบ หลักสิบนะครับแล้วก็หลักสิบอีกนะครับเนี่ยเราเอาสองขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยสองก็สองสี่ทีนี้สามอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับงวดนี้เราอาจจะหาไม่เจอนะครับเราหาสามตัวไม่เจอเพราะมันเจอหลักแบบนี้มันออกเรียงนะครับออกที่ สามสองสี่นะครับเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นสูตรตัวนี้เป็นสูตรหน่วยสิบนะครับออยู่ด้วยกันหมดในอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเราสองตัวมาตัวด้วยครับ เพิ่มเป็นสามตัวด้วยนะครับ อ่า อ่างวดนี้เราอาจจะฟรีเวย์ไปก็ได้นะครับมันออกที่สาม สอง สี่แล้วก็ถูกแค่สองตัว อ่านะครับคุณ สาม สอง สี่นี่ใช่ไหมครับเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับ อ่านะครับสาม สอง สี่ อ่าแล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับเนี่ยเราได้ห้า ห้าตัวนี้นะครับเนี่ยคุณคุณครับทีนี้ อ่ากระโดดขึ้นไปเป็นห้าหลักสิบนะครับห้าอ่าไม่ได้มามาหลักร้อยนะนะครับดูนะครับ ศูนย์ หนึ่ง นี่นะครับเนี่ยสองกับสามเห็นไหมครับเนี่ยนะครับทีนี้ห้าสามไม่ได้ออกนะออกห้าสองก่อนนะครับเนี่ยเราห้ามายิงก็ได้นะครับเนี่ยแล้วเอาตัวนี้ขึ้นไปก็ได้เนี่ยนะครับเนี่ยมันก็เหมือนกันทีนี้เราจะไม่ได้สามตัวเลยนะครับจับยังไงเราก็ไม่ได้สามตัวเพราะมันชนกันหมดนะครับเนี่ยมันได้ห้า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 เอาไปก็ใส่ห้าห้าสองอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าห้าห้าสามอะไรอย่างนี้ อ่านะครับมันก็ออกไปที่ แปด ห้า สอง อ่าอย่างเงี้ยนะครับคุณครับนี่เราก็ถูกห้าสองตรงๆนะครับเนี่ยอย่างนี้เราก็พอที่จะมีกำลังใจบ้างนะครับคุณครับอ่าเราก็บางคนอ่าบางคุณท่านบางทีชอบสองตัวนะครับไม่ค่อยชอบสามตัวหรอกนะครับเลขนะครับ <laughs> ก็เอาสูตรนี้ลองไปใช้ดูนะครับเนี่ยมันเป็นหน่วยสิบนะครับมันก็เข้ามาหลายงวดนะครับเข้ามาหกเจ็ดงวดแล้วนะครับแต่เราตัดเอามาแค่นี้เองนะครับก็ลองทำดูนะครับสำหรับท่านที่ใช้สูตรเป็นคุณที่ใช้สูตรไม่เป็นก็ไม่เป็นไรครับหน้าที่ของอาจารย์ก็คือทำให้ท่านได้อ่านะครับอ่าพอมีกำลังใจกันบ้างนะครับมีแต่ความ สุขกันบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะครับคุณครับอย่างงวดที่แล้วเราก็พอที่จะเป็นที่พึ่งได้นะครับก็คือได้ ไม่สลับหลักนะครับ เนี่ยขออภัยนะครับนี่เห็นไหมครับเนี่ยมันได้อย่างนี้จริงหรือไม่นะครับที่จะทำต่อไปเนี่ยนะครับในสูตรตัวเนี้ยนะครับ อ่า เนี่ยตัวบนเราได้อะไรครับคุณครับตัวบน เราเดิน เลขท้ายนะครับเนี่ยเห็นไหมก็บวกกันอย่างเงี้ยเราเอาตัวนี้บวกกันเราได้ห้านะครับพอได้ห้าเสร็จเราห้าไปบวกกับศูนย์เราได้ห้าเราก็เดินมาเลยนะครับระหว่างห้ากับหก เนี่ยคุณครับเขาบังเอิญมาออกสองตัวนะครับมาออกสองตัวแต่เรายังจับถูกนะครับเพราะเลขมันได้ได้แบบนี้เลยเราก็รู้เนี่ยไหมครับหลักสิบใช่ไหมครับเนี่ยมันออกห้าสองงวดนี้เราก็เอาหกเลยนะครับหกเนี่ยหกยิงลงมาเลยนะครับหกดิ่งลงมาอย่างเงี้ยเราได้อะไรครับ สอง สามนะครับ อ่าสี่ห้าเนี่ยพวกนี้ก็เป็นพวกตัวรองนะครับเราก็เอาหกมาหกสี่ แล้วก็หกห้าเนี่ยคุณครับเราไม่ต้องเขียนหกสี่นะครับเพราะมันเปื้อนนะครับอ่ามันก็ได้อย่างนี้เลยนะครับเป็นหกห้า หกห้าแล้วเอาตัวนี้ขึ้นไปเนี่ยครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยเนี่ยนะครับเนี่ยตัวนี้เดี๋ยวท่านก็คุณครับ <laughs> นี่นะครับคือหลักแสนกับหลักหมื่นนะครับเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวซูมไม่เห็นใกล้ๆนะครับเนี่ยแปดกับหนึ่งอ่านี่นะครับแปดกับหนึ่งอ่างวดนี้งวดที่เราจะใช้ในวันที่หนึ่งกันยาก็เก้าเก้านะครับเพราะหลักแสนหลักหมื่นเนี่ยนะครับเราได้อะไรครับเราได้แปด เนี่ยคุณครับเราแปดขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยมันก็ถูกสามตัวของเขาอย่างเช่นพวกนี้เห็นไหมครับมันก็ถูกสามตัวเหมือนกันแต่ตัวนี้เราถูกตรงด้วยนะครับ แม่น่าเสียดายในสูตรนี้นะครับบางครั้งเราก็ไปมองผ่าน คิดว่าแปดมันอยู่หลักสิบนะครับงวดที่แล้ว อ่านะครับเขาก็ออกไปที่ แปด หก ห้า ตรงๆเลยนะครับคุณครับเนี่ยแปดหกห้าตรงๆนะครับวันนี้ก็ขอเทวดาฟ้าดินนะครับขอด้วยเธอนะครับโปรดทุกๆท่านที่เข้ามาในช่องให้มันแม่นด้วยนะครับให้ได้ถูกตรงอีกสักงวดเถอะนะครับคุณครับ <laughs> เราได้อะไรครับตัวแรกเราเดินมาเลยนะครับ ก็คือได้สาม มันคนละสูตรนะครับประกบกันนะครับงวดที่แล้วเราได้ห้าสามแปดใช่ไหมครับแต่ตัวนี้ตัวนี้เขาจะมายังไงจะมาล่างหรือมาบนนะครับตัวที่เราจะทำให้เห็นนี่นะครับอ่าเท่ากับเราได้สามแล้วใช่ไหมครับอ่าได้สามเราได้สามนะครับอ่าเดี๋ยวปากกาแดงวงก็ได้นะครับ อ่าเราจะได้เป็นสีสันเป็นสิริมงคลหน่อยนะครับคุณครับ เออเราจะได้ อ่ามีโชคกันบ้างนะครับอ่าแล้วก็มาดูตัวนี้เราจะวิ่งลงมาหาเลยนะครับเราได้อะไรนะครับ สาม สี่เนี่ยมันจะเบิ้ลสามสามตรงนี้หรือไม่นะครับอาจารย์ก็ยังกังขาอยู่นะครับเนี่ยแล้วก็ห้า แล้วก็หก เนี่ยคุณครับเนี่ยลองจับไปเลยนะครับจับสามสาม สามสี่ สามห้า สามหกไปเลยนะครับถ้าคุณชอบนะครับอาจารย์คงไม่ไม่ต้องเพราะมันเยอะนะครับอาจารย์ก็ให้ให้ท่านสำหรับท่านที่มีทุนเนี่ยนะครับบางท่านก็อยากจะเสี่ยงแบบชนิดที่ว่าเออนะครับไหนๆเลขสามสี่หางเองมันก็คงจะไม่เยอะอะไรเงี้ยขอมันออกถ้าถ้ามันไม่ออกอะสิครับเราก็จะเปลืองนะครับคุณครับมันไม่ออกเราก็จะเปลืองเราได้สองตัวหน่วยสิบอยู่แล้วใช่ไหมครับอย่างเงี้ยเขาถูกตรงนะครับเนี่ยงวดนี้สามห้าสามหกหรือจะย้อนตัวเก่าๆนะครับอ่านะครับแล้วก็มาดูหลักนี้ของเรานะครับถ้าเข้ามาหลักร้อยจริงนะครับเนี่ยหลักแสนหลักหมื่นนะครับแล้วก็บวกด้วยตัวย่อขึ้นไปก็คือสี่ห้าเราได้อะไรครับเราได้เจ็ดตัวเดียวเลยนะครับเนี่ยเจ็ดเราก็เอาเจ็ดมาเสียบตรงนี้เลยนะครับเจ็ด เจ็ด เจ็ด อย่างเงี้ยคุณครับมันชอบไหมครับ <laughs> เลขเออเป็นแนวทางอีกแบบหนึ่งนะครับเขาจะออกตัวล่างหรือตัวบน อ่านะครับคุณครับมันก็มีแค่สองชุดเท่านั้นเองนะครับ ก็แล้วแต่คุณคุณชอบนะครับเพราะว่าเลขเราจะตัดออกตัวไหนถ้าตัดออกตัวไหนแล้วมันชอบออกตัวนั้นนะครับคุณครับเราก็ไม่อยาก นั่นแหละนะครับถ้าเขายังมาสูตรนี้นะครับ ถ้าเขายังมาสูตรนี้ที่เขาออกตรงๆแบบนี้นะครับให้โชค ท่านคุณคุณทั่วไปเลยนะครับบางท่านก็ไม่ค่อยจะแน่นอนใจเลยนะครับเพราะมันหลายสูตร กระผมก็ขอยอมรับนะครับว่ามันหลายสูตรจริงๆนะครับ ถ้ามันไม่หลายสูตรแล้วมันก็คงไม่ไม่ถูกได้ง่ายๆนะครับคุณครับเพราะว่าเลขอะสูตรมันแล้วแต่จะไปออกในล็อกไหนที่เราทำไว้นะครับเพราะก็ได้เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จนะครับก็คือได้ประสบความสำเร็จอ่านะครับ ก็มันได้แบบนี้เลยนะครับคุณครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย อ่าเจ็ดสามห้า เจ็ดสามหกหรือเขาจะกลับบิดพิ้วแบบพวกนี้แต่ตัวนี้ก็ยังถูกตรงนะครับเนี่ยสองสี่ก็ตรงเห็นไหมครับสี่หกก็ตรงแต่เก้าสองเนี่ยเราอาจจะเอาสามมายิงตรงนี้นะครับมันเป็นสามสอง เก้าสามสองไปนะครับแต่ถ้าเราไหวพริบทันเนี่ยเราจะเอาพวกนี้ย้ำขึ้นไปย้ำขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับมันก็ถูกเลยอ่านะครับคุณครับเพราะตัวบนนี่เขาบังคับกันเห็นไหมครับอย่างเงี้ยตัวนี้สองตัวนี้สองเอาเข้ามาในหลักสิบอย่างตัวนี้สี่ตัวนี้ไม่ใช่สี่นะครับเนี่ยมันเป็นหลักร้อยไปเลยนะครับก็ออกสอง สี่ หกก็ถูกสามตัวคุณครับอย่างเงี้ยสามกับสองออกตัวหนึ่งนะสองเขาชนบังคับเขายังไม่ออกเลยนะครับอ่าขออภัยครับออกด้วยอ่า นะครับเนี่ยบางทีมองให้ยังเพ้อเจ้อไปเลยนะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเลขมันติดพันนะครับอย่างเงี้ยสองแล้วก็สองอีกหนึ่งอ่าหนึ่งตัวนี้มาล่างหรือเปล่าไม่มานะครับหนึ่งตัวนี้ไม่มีแล้วนะครับงวดที่แล้วสี่ตัวนี้ก็ไม่มีอ่าพอมางวดที่แล้วนี่เห็นไหมเนี่ยห้ามาแล้วนี่เห็นไหมครับห้าหกเลยงวดนี้สองสามแต่สองสามเราก็สบายเลยนะครับถ้าสองออกไม่มีสามนะครับก็ต้องเอาสองอะไรครับสองเจ็ดหกอ่า เจ็ดสองห้าอะไรไปอย่างเงี้ยมั้งครับ อ่าถ้าลองลองพิจารณาดูเองนะครับอาจารย์ไม่อยากจะเขียนลงไปนะครับเพราะมันเยอะนะครับมันเยอะอ่ากว่าจะถึงวันหวยออกนี่ก็หลายตัวอีกแล้วนะครับ ก็อยากจะเรียนท่านที่เข้ามาชมในทางช่องนะครับคุณครับก็สูตรเราทำได้อย่างนี้นะครับก็ให้ไปแบบนี้นะครับไม่มีแล้วนะครับที่จะไปยกเมฆจากตัวไหน ตามที่คุณคุณได้คอมเมนต์มาต่อว่าอาจารย์เนี่ยนะครับว่าเสียเวลาเปล่ามั่วอะไรอย่างเงี้ยคุณครับไม่อาจารย์ไม่ถือโทษโกรธคุณหรอกคุณครับเดี๋ยวสักวันนึงนะครับคุณคิดได้แล้วก็คุณจะมุมกลับเลยนะครับว่าเออก็ยังมีอีกนะนะครับคนที่ให้ความจริงๆได้ให้จริงใจจริงๆกับสูตรหวยเว้นเว้นแต่เขาจะไม่ออกนี่เราก็อ่าอ่าช่วยกันไม่ได้นะครับเพราะ <laughs> เราก็ทำไปตามอย่างเขาออกมาอย่างนี้จริงๆเห็นไหมครับเนี่ยสองก็ออกห้าก็ออกหกก็ออกงวดนี้สาม จะมีเหลือให้เราได้ลุ้นกันหรือไม่ก็จดจดเอาไว้ครับชมเพื่อความบันเทิงไปก่อนก็ได้นะครับคุณครับถ้าหากว่ายังไม่พร้อมอที่จะต้องอแสวงหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจารย์ไม่เคยที่จะไปให้คุณได้ต้องมา เมื่อมันไม่ถูกขึ้นมาแล้วคุณอาจจะต้องเสียอกเสียใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะเลขเราไม่รู้หรอกเราทำไปตามสูตรก็คือสูตรนะครับสูตรก็คือสูตรนะครับแต่ถ้าหากว่าของจริงก็นั่นแหละครับตัวเดียวของเราในสองร้อยกว่าตัวของเรานั่นแหละครับนั่นแหละคือของจริงอันนั้นของจริงแล้วก็สี่สิบกว่าตัวนั่นก็ของจริงอ่านะครับนั่นแหละแล้วก็ใบแดงนั่นก็ของจริงแต่ใบแดงนี่ยังยกเว้นนะครับเลขเบิ้ลเลขหามนะครับอ่านั่นเลขคือถูกแน่ได้ตัวเดียวด้วยนะครับได้ตัวเดียวถูกแน่แต่มันต้องสามสิบหกหางนะครับอันนั้นอ่าแต่เราได้สองตัวก็เหลือหกหางที่อาจารย์ตัดออกมาทุกงวดอย่างงวดนี้นะครับเนี่ย เราไม่ต้องเอามาตัดเลยใช่ไหมครับเราไม่ต้องขอพึ่งเขาเลยเขาเราได้สาม เราได้อะไรเนี่ยหกกับห้า เนี่ยนะครับหรือจะตัวนี้ก็ได้นะครับสามสาม สามสี่แล้วก็บาเจ็ดขึ้นไปเสียบด้วยนะครับก็หวังว่านะครับ สูตรนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์ท่านเพราะว่างวดที่แล้วเขาก็นะครับสูตรนี้ก็ให้โชคนะครับก็คือได้ตรงเลยนะครับเอาแปดขึ้นไปนะครับเราจับหน่วยสิบอันนี้อาจารย์ย้ำนะครับว่าเป็นหน่วยสิบนะครับคุณครับตัวนี้หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยเห็นไหมครับสองก็หลักหน่วยหกก็หลักหน่วยสี่หลักหน่วยนะครับสองหลักหน่วยงวดที่แล้วห้าหลักหน่วยงวดนี้หกกับห้า จะอยู่ไหมล่ะครับก็ขอให้เขาอยู่เถอะเจ้าพระคุณนะครับสวัสดีขอบคุณครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ